ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกประชุมกับหน่วยงานนะคะใน 4 จังหวัดชายแดนใต้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปัตตานียะลา นราธิวาสรวมไปถึงสตูลให้เข้ามารายงานสถานการณ์นะคะ ความคืบหน้าเป็นอย่างไรหลังจากเกิดเหตุการณ์อุทกภัย การช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้นครอบคลุมหรือยังช่วงหนึ่งคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะถามท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านได้มีโอกาสเคลียร์ใจกับผู้กองธรรมนัสแล้วหรือไม่ ท่านนายกตอบอย่างนี้เลย อย่าไปทำอะไรที่มันข้ามขั้นตอน ตอนนี้เรารู้ผลคร่าวๆว่าพรรคไหนมีจำนวนสสเท่าไหร่ ขอรอให้มันเรียบร้อยไปก่อนได้ไหม ไม่ต้องเร่ง ไม่มีใครเอารัฐบาลออกไปได้ ให้กระบวนการต่างๆ นั้นเซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทีนี้ถามบ่อยไงคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีเริ่มย้ำเริ่มมีอารมณ์ขึ้นมาแล้ว เพื่อไม่ให้ต้องมีอะไรเป็นข้อคอรหาหรือสงสัย ผมจะไม่พูดเรื่องนี้จนกว่าจะมีการรับรองกกต.จนกว่าสสจะมีการรายงานตัวประชุมสภา เลือกประธานสภาเสร็จปุ๊บเลือกนายกรัฐมนตรี และตอนนั้นแหละเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ขั้นตอนกระบวนการในเรื่องของการฟอร์มรัฐบาล เป็นขั้นตอนสุดท้าย รับรองให้เรียบร้อยก่อน ให้ทุกอย่างมันเดินหน้าในไทม์ไลน์ไม่ได้มีตรงไหนที่มัน delay ออกไปเลย เพราะกฎหมายของกกต.ชัดเจนนะคะว่าจะรับรองสสภายใน 60 วันนี่เนี่ยเราใจร้อนไปหรือเปล่า เพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาประมาณ 9-10 วันเอง
กำหนดให้
แล้วสรุปนายกคุยกับผู้กองหรือยังเหมือนล่าสุดก็บอก
ผมบอกว่าตอนนี้ เพื่อเป็นการ ไม่จะได้ไม่ต้องแบบ มีอะไรเครื่องแคลงสงสัยผมจะไม่พูดเรื่องนี้จนกว่า จะมีการรับรองสสนะครับ จนกว่าสสจะรายงานตัวแล้วก็ ประชุมสภา เลือกประธานสภา เลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยณขณะนี้ยังเป็นขั้นตอนสุดท้ายอยู่เลยใช่ไหมครับตอนนี้ยังรับรองสส ไม่ได้เลย ก็รอให้มีการรับรองสสให้เรียบร้อยก่อนซึ่ง ทุกอย่างมันก็อยู่ในไทม์ไลน์หมดมันไม่ได้ มีตรงไหนที่มัน delay ออกไปเลย กฎหมายกำหนดให้ มีการรับรองให้กกต.รับรองสสภายใน60วันใช่ไหมครับนี่เพิ่ง9วัน
คุณปิงคุณผู้ชมสังเกตการตอบของท่านนายกมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะมีการถามบ่อยเลยในเรื่องของการจับมือกับพรรคกล้าธรรมท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารอก่อนรอกกต.ในการรับผล แต่ตอนนี้นะคะคือเริ่มที่จะทอดไทม์ไลน์ที่มันยาวขึ้นนะคะ ไปถึงการแต่งตั้งประธานรัฐสภา แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะแล้วค่อยมาถามตอนจับขั้วรัฐบาลนี่แหละค่ะ แต่ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังไม่คลายข้อสงสัยนะคะถามประเด็นค่ะ จุดสังเกตเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสนทนากับอาจารย์แหม่มหัวหน้าพรรคกล้าธรรมระหว่างเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นการพูดทำความเข้าใจถึงกระบวนการการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่อย่างไร ท่านนายกบอกอย่างนี้ค่ะขณะนี้ยังมีอีกหลายขั้นตอนจริงๆที่จะต้องมีการดำเนินการต้องรอให้ทุกอย่างนั้นมีความชัดเจนและเรียบร้อยเสียก่อนทุกอย่างมันมีขั้นตอนอย่าไปทำอะไรที่มันข้ามขั้นตอนวันนี้ทราบผลคร่าวๆแล้วว่าพรรคไหนมีจำนวนสสเท่าไหร่แต่เราจะต้องรอให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยก่อนไม่ต้องเร่งแล้วก็ไม่มีใครมาไล่เราออกจากรัฐบาลในตอนนี้ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำในการพูดคุยมีการอธิบายให้อาจารย์แหม่มเข้าใจใช่หรือไม่คุณอนุทินตอบชัดประเด็นนี้เลยว่าใช่ก็ได้มีการเชิญอาจารย์แหม่มเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะคะถามต่อค่ะจะเป็นการพูดคุยถึงพรรคกล้าธรรมด้วยใช่หรือไม่และท่านมีการพูดคุยกับผู้กองธรรมนัสแล้วหรือยังคุณอนุทินตอบว่าเป็นไปตามที่เคยบอกเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยเคลือบแคลงใจผมจะยังไม่พูดถึงประเด็นในเรื่องนี้จนกว่าจะมีการรับรองสสมีการรายงานตัวในการประชุมสภาแล้วก็ขั้นตอนไทม์ไลน์ต้องดำเนินการให้เรียบร้อยเสียก่อนค่ะ
ครับ
ผมบอกแล้วไงทุกอย่างมันมีขั้นตอนอยู่ เราก็อย่าไปทำอะไรที่มันข้ามขั้นตอน ใช่ไหมวันนี้เรารู้ผล คร่าวๆแล้วว่าพรรคไหนเนี่ยมา มี จำนวนสสเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็รอให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปก่อน ใช่ไหมครับเราไม่ต้องเร่ง ไม่มีใครมาไล่เราออกจาก รัฐบาลตอนนี้นี่ใช่ไหมก็ให้กระบวนการทั้งหลายมัน เซ็ตตัวเรียบร้อย กกต.รับรอง เปิดสภารายงานตัวเปิดสภาเลือกประธานรัฐสภาเลือกนายกขั้นตอนการเป็นรัฐบาลนู่นขั้นตอนสุดท้ายนู่น ใช่ไหม
จริงๆคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็สู้นะคือถามตลอดจริงๆนะคะหวังว่าจะต้องมีบางช่วงบางตอนท่านต้องหลุดให้พวกผมให้ได้นี่แหละคือถามตั้งแต่งานนะไล่ลงมาที่ประชุมแล้วก็ร้านอาหารจนกระทั่งเนี่ยท่านเดินทางมาถึงกรุงเทพเวลา
ครับ เออ อา อา
22:20 น.
ก็คือขากลับแล้ว
ก็ถามมาที่ดอนเมืองยังถามเลยนะคะหลังจากที่ท่านเสร็จสิ้นภารกิจที่จังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วนะคะมีการถามปิดท้ายนะคะว่าวันนี้แหละจะมีการเชิญพรรคการเมืองอะไรมาพูดคุยหรือไม่ท่านนายกก็ตอบว่าไม่มีขอพักบ้างแล้วก็ถามว่าสรุปนะคะสรุปท่านได้มีการพูดคุยกับผู้กองธรรมนัสแล้วหรือยังท่านก็ตอบสั้นๆว่ายังไม่ได้คุยครับนี่
สรุปคือคุณอนุทินคุยแล้วเนี่ยที่คือบอกคุยแล้วเนี่ยคือคุยกับอาจารย์แหม่ม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคุยกับคุณนฤมลที่เมื่อวานนี้เราก็เห็นภาพตะกี้ก็เปิดไปหลายจังหวะหลายช็อตที่คงจะได้มีการสอบถามพูดคุยกันแต่ถามว่าคุยกับผู้กองธรรมนัสหรือยังอันนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่านอกจากจะถามคุณอนุทินแล้วไปถามผู้กองธรรมนัสด้วยผู้กองธรรมนัสก็ยืนยันยังไม่ได้มีการคุยกับคุณอนุทินแต่อย่างใดตอนนี้ถ้าจะคุยเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าพรรคไปคุยนั่นก็คืออาจารย์แหม่มนั่นเองนะครับ
ไม่ได้คุย ค่ะ